อีกหนึ่งแบรนด์ยอดฮิตนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็ถือว่ายังขายดีมากๆในยุคปัจจุบันเลยนะคะ นี่แล้วคันนี้นะคะ มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วยางอะไหล่ของเขาได้เป็นล้อแม็กเลยคุณผู้ชมแม่รงแม่แรงก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แผงประตูสวยงามเลย แล้วมุกบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาจริงๆคุณผู้ชมค่ะเพิ่งเข้ามาเมื่อต้นเดือนนี้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ใครที่กำลังอยากได้รถอเนกประสงค์นะคะ รถครอบครัวเนี่ยผ่อนสบายๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับมุกอีกแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่เต็นท์รถบิ๊กคาร์ถนนกาญจนาภิเษกอีกเช่นเคยเลย วันนี้นะคะมุกมาพร้อมกับรถครอบครัวนะคะ รถอเนกประสงค์หรือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ก็ได้นะคะ อีกหนึ่งแบรนด์ยอดฮิตนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็ถือว่ายังขายดีมากๆในยุคปัจจุบันเลยนะคะ กับคันนี้ค่ะ Honda CR-V ตัว สองจุดสี่ อี เอส นะคะ เป็นตัวขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวท็อปของรุ่นนี้เลยนะคะ เป็น CR-V Generation ที่ ห้า นั่นเองนะคะ กับโฉม Minor Change มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มดูรอบคันกันก่อนเลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเขามีdetail ยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ มี Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วด้วย มาพร้อมไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ด้านล่างนี่ แล้วตัวเนี้ยเขา minor change มาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการแบบปรับเปลี่ยนตัวกรองอากาศด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยให้มีความกว้างมีความแบบบึ้งขึ้นเล็กน้อยนั่นเองนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสาวก Honda ยังไงสังเกตดูออกแน่นอนนะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสี gloss black แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีความเป็นรังผึ้งเล็กๆแบบนี้นี่นะคะ ให้ความแบบดูมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังคงความสปอร์ตอยู่นั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันต่อที่ด้านข้างเลยคุณผู้ชมค่ะ ด้านข้างนะคะมาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วแบบนี้เลย ซีรีส์ยางคือ สองสามห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็ล้อแม็กของเขาเนี่ยเป็นสีแบบ two-tone นะคะ เป็นสีเหมือนสีโครเมียมสีเงินแบบนี้ตัดกับตัวสีเทาแบบนี้เลยนะคะนี่แล้วล้อเขาเนี่ยดูแบบกว้างขวางมากเลยนะคะซุ้มโป่งซุ้มล้อของเขาเนี่ยจะมีความตัดขอบเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้นะคะ นี่ด้านข้างของเขานี่ชายชายข้างของเขานะคะ จะมีความเป็นแบบโครเมียมเล็กๆประมาณนี้เลยนะคะ มีความเพิ่มความแบบกิมมิคเล็กๆนะแล้วตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับขอบด้านล่างที่เป็นสีดำแล้วก็โครเมียมเนี่ยค่อนข้างลงตัวพอสมควรเลยนะคะ อ่ะตัวฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วก็ตัดสีด้านล่างเนี่ยเป็นแบบสีดำนะคะ มี Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย มือจับประตูนะคะ จะเป็นแบบสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย สามารถล็อกปลดล็อกได้จากทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้เนี่ยขอบกระจกจะเป็นสีโครเมียมด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ มาดูแผงประตูกันต่อนี่ โอ้แผงประตูเนี่ยค่อนข้างทันสมัยเลยนะคะ ใกล้เคียงกับตัวโฉมปัจจุบันเลย มี trim ลายไม้แบบนี้นะคะ บานพับประตูเดิมๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมุกลองแกะขอบยางให้ดูตัว body โครงสร้างเขาด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยการันตีว่า body โครงสร้างเดิมเลยนะคะ ขอบยางบอกเลยว่ามันแน่นมากจริงๆนะคะ จนแกะไม่ออกเลยพี่ๆค่ะมุกขออนุญาตข้ามไปตรงนี้เนาะเพื่อที่ว่าน้องเขาเนี่ยจะไม่ได้ช้ำจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูที่แผงประตูด้านหลังกันบ้างนะคะ ชึบ นี่แผงประตูด้านหลังก็สวยเลยโอ้โหคุณดูความเปิดประตูของเขาอะมันกว้างมากจริงคือเปิดแทบจะเป็นแบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ยแหละคือความเหนือกว่าของ CR-V นะเพราะว่าแบบถ้าเรามีผู้ใหญ่ที่แบบว่ามีผู้สูงอายุหรืออะไรเงี้ยคือมันขึ้นขึ้นได้ง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องแบบไม่ต้องก้มหรือว่าไม่ต้องขยับตัวเยอะเลยนะคะอันนี้คือข้อดีของเขาเลยนี่ ชึบความจุถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ลิตรเนาะแล้วก็รองรับน้ำมันสูงสุดเนี่ยได้ถึง อี แปดห้า เลยคุณผู้ชมนะคะอ่ะมาต่อกันที่โซนด้านท้ายเลยนะคะ ด้านท้ายเนี่ยมีทั้งความบึกบึนแล้วก็ความสปอร์ตเลยนะ ด้านบนนะคะจะมาพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลาม shark fin แบบนี้ แล้วก็มีสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำให้แบบนี้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนี่มีความแบบเป็น แอล อี ดี light guide แบบนี้เลยนะคะ โคมตรงนี้จะมีความรมดำเล็กน้อยถือว่าสวยงามมากเลย แล้วก็มีแบชคำว่า CR-V มาให้อย่างนี้เลยนะคะนี่จริงๆท้ายโฉมเนี่ยมุกว่ามันยังสวยอยู่เลยนะคุณผู้ชมค่ะกล้องมองหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ แต่แวะดู bumper ด้านล่างกันนะคะนี่ ตรงนี้เขาก็จะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัดกะสีมีความเป็นแบบเทาๆเล็กๆนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยมุกว่าเออมันมันดูบึกบึนแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยนะ แล้วฝาท้ายของเขาก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ได้ฝาฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว นี่ชึบ เหมาะสำหรับการใช้งานเป็นรถครอบครัวนะ อาจจะเอาไปรับลงรับลูกอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันเลยคุณผู้ชม นี่นะคะที่น่าสนใจคือพื้นที่ห้องโดยสารของเขาเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นแบบตัวท็อปสุดนะคะ ได้เป็น ห้า ที่นั่งนะคะ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เลยคุณผู้ชมนี่ CR-V เขาจะขึ้นชื่อเรื่องแบบที่เก็บสัมภาระตอนท้ายมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะ นี่แล้วคันนี้นะคะ มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วยางอะไหล่ของเขาได้เป็นล้อแม็กเลยคุณผู้ชมแม่รงแม่แรงก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะหลังเนี่ยเวลาที่พับคือมันเรียบไปเลยคุณผู้ชมค่ะ บอกเลยว่าเด่นเรื่องที่เก็บสัมภาระตอนท้ายสุดๆเลยนะคะอ่ะไปดูกันต่อนะคะที่ แผงประตูฝั่งด้านขวากันบ้างนะคะชึบ นี่แผงประตูสวยงามเลย แล้วมุกบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาจริงๆคุณผู้ชมค่ะเพิ่งเข้ามาเมื่อต้นเดือนนี้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะอ่ะโอเค ขอบยางมันมันแน่นมากเลยจริงๆนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยมุกขออนุญาตไม่ได้แกะให้ดูนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากดูคันจริง หรือว่าอยากมาลองแกะดูเองเนี่ยเชิญมาได้เลยนะคะ ที่เต็นท์รถบิ๊กคาร์ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนั่นเองนะคะ นี่แผงประตูด้านหน้านะคะ มี memory seat ให้สองตำแหน่งเลย ปุ่มเปิ่มทุกอย่างนะ ยังดูดีมากๆนี่ และคันนี้นะคะ ถูกกว่าตอนออกห้างป้ายแดงเนี่ยหกแสนกว่าบาทเลยเกือบเกือบเจ็ดแสนเลยนะคะ นี่มันแน่นจริงพี่ๆอ่ะโอเค เดี๋ยวมุกพาไปดูที่ที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ว่าคันนี้หน้าตาห้องเครื่องเขาจะเป็นยังไงบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ พี่ๆขานะคะ นี่ตรงนี้ห้องเครื่องเขาจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ มีคราบฝุ่นสกปรกบ้างเล็กน้อยเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาจริง ๆนะคะ แวะให้ดูน็อตขอบฝากระโปรงนะคะคันนี้เนี่ยมีการทำสีฝากระโปรงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะเป็นการแบบเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะ เบ้าชงเบ้าโช้คนี่ marking color ยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะ คือทำตรงไหนมาเนี่ยยังไงถ้ามุกได้มารีวิวนะคะมุกบอกกันตรงๆแน่นอนนะคะนี่ สภาพห้องเครื่องเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ น่าจะมีแค่เก็บสีฝากระโปรงนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงของเขาเนี่ยจะยังไม่ใช่แบบโช้คอัพนะคุณผู้ชมค่ะนี่จะเป็นแบบว่ายก manual นี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็มีก้านค้ำให้เนาะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะคะ ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนั่นเองนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะคะ แรงบิด สองร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะคะ เอาจริงๆ เวลาลองขับขี่จริงๆเนี่ยมันก็ถือว่าตอบสนองได้ดีพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมค่ะ เวลาที่มีการเร่งแซงอะไรเนี่ยคันนี้เขาก็ทำได้แบบว่ารู้สึกว่าเออตอบสนองได้ทันใจเราประมาณนึงเลยนะคะ ใครที่กำลังอยากได้รถครอบครัวนะขับสบายๆชิลๆเนี่ยขับแบบนั่งกันไปแบบหลวมๆไม่อึดอัดเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่โซนห้องโดยสารภายในกันต่อเลยนะคะว่าว่าคันนี้หน้าตาห้องโดยสารเขาจะเป็นยังไงจะหรูหราแค่ไหนแล้วมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในนะคะของเจ้า CR-V ตัว สองจุดสี่ ES คันนี้กันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเท่าที่เห็นเลยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็น สอง โทนนั่นเองนะคะ ก็คือด้านบนนะคะเป็นโทนสีแบบเทาอ่อนๆแบบนี้เลยโทนสว่างเนาะส่วนตัวพวกคอนโซลแล้วก็เบาะนั่งเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะคะคันนี้ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตัวเบาะของเขาเนี่ยหน้าตานะค่อนข้างทันสมัยเลย เพราะว่ามันคล้ายๆกับ CR-V ตัว gen ที่ หก ตัวโฉมปัจจุบันนี้เลยคุณผู้ชมนี่เบาะมีความแบบให้ลุคเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูมีความสปอร์ตอยู่นั่นเองนะคะ สภาพเบาะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ดูแบบร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยเลยนะคะ ด้านบนนี้เลยนะคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมหลังคาซันรูฟให้เรียบร้อยแล้ว ม่านไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่เปิดในคลิกเดียวแบบนี้ม่านก็คือยาวไปแบบนี้เลย แล้วดูกระจกของเขาคุณผู้ชมค่ะกระจกกว้างมากนะคะนี่อันนี้หลังคาซันรูฟเขาก็สามารถเปิดได้แบบนี้เลย อ่า นี่นะคะ แต่ว่าเขาจะเปิดได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นแบบเป็นกระจกแบบบาน fix นั่นเองนะคะนี่ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ใครที่แบบว่าเอออยากขับรถไปชิลๆกินบรรยากาศนะคะ คันนี้ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัวที่ตอบโจทย์มากเลยอ่ะมาต่อกันที่โซนด้านบนกันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ย ฝั่งคนขับจะมีตัวเสียบเสียบบัตรให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ดูกระจกกันนิดนึง มีฟงมีไฟไหมเอ่ย อ่ะโอเค ไม่มีไฟทั้งสองฝั่งเลยคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าตัวบานกระจกเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะคะ มีแบบไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะมีกล่องเก็บแว่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟส่องสว่างมีมาให้นะคะสองฝั่งเลย กระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสงออโต้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาดูที่คอนโซลกันต่อเลยนะคะ คอนโซลหน้าของเขาอ่าเป็นแบบ soft touch คุณผู้ชมค่ะกึ่งนุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ โซนนี้ก็ไม่ใช่เป็นพลาสติกขึ้นรูปคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าผิวสัมผัสของเขาอะจะมีความแข็งกว่าโซนนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดกับขอบสี gloss black แบบนี้เลย ด้านล่างลงมาเนี่ยจะเจอกับพลาสติกที่ตกแต่งด้วยเป็น trim ลายไม้แบบนี้นะคะ ก็ให้ความแบบว่าหรูหราตามสเปคของ CR-V นะคะมุกว่าเพราะว่า CR-V ตัวใหม่ๆเนี่ยตัวโฉมปัจจุบันก็ยังมี feel แบบมี feel ประมาณนี้อยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะอ่ะมาดูที่ตรงกลางกันบ้างนะคะ ด้านบนเป็นช่องแอร์นะคะ พร้อมกับตัวไฟฉุกเฉินแบบนี้นะคะ มีจอกลางมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะคุณผู้ชมค่ะ ตัวกราฟิกเขาเนี่ยนะคะ จะคล้ายๆกับพวกเอ่อตัว Civic เอฟ ซี นะคะ ก็ถือว่า อาจจะไม่ได้ดูทันสมัยล่าสุดเนาะเพราะว่าตอนนี้คืออัปเกรดมามากๆแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้ดูตกยุคขนาดนั้นนะคุณผู้ชม การใช้งานก็มีความ delay เล็กๆนะคะ ตามปกติเลยเพราะว่าอันเนี้ยหน้าจอแบบเนี้ย เอฟ ซี ก็เหมือนกันคุณผู้ชม มันจะมีความแบบ delay นิดๆในช่วงแรกๆ แต่ว่าถ้าใช้ไปก็คือจะเริ่มชินนั่นเองนะคะ ตัวจอกลางเนี้ยสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบเสียบสายนะคะบลูทงบลูทูธต่อได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาจะเจอกับโซนแอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้เนี่ยได้แอร์แบบแยกปรับอิสระสองโซนเลยนะคะนี่สามารถกดเป็น แอร์ Auto ได้นะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้นี่เห็นไหมคะสองฝั่งแบบนี้ถือว่าค่อนข้างทันสมัยเลยตามสเปคของตัวท็อปนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะมาต่อกันที่โซนเกียร์เลยนะคะ ตัว CR-V เนี่ยจะได้เกียร์ที่อยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้เลยนี่นะคะ แล้วก็ถือว่าองศาการแบบขับขี่กับตรงเนี้ยยืดแขนไปโอเคเลยนะคะ เกียร์เป็นก้านสั้นๆแบบนี้นะคะ มี E Econ Mode มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วก็มี auto brake hold มาให้เรียบร้อยเช่นกันนะคะ เกียร์เนี่ยเขามีให้ถึงเกียร์ S แล้วก็เกียร์ L เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวขับสี่แบบ all wheel drive นั่นเองนะคะ ยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะ ตัวคอนโซลกลางเนี่ยเท่าที่เห็นภาพรวมเลยนี่เขาจะมีตกแต่งเป็นลายไม้แบบนี้เลยนะคะ ด้านนี้เนี่ยจะเป็น ยู เอส บี ให้ สอง ตำแหน่งแบบนี้นะคะ เอาไว้เชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเอาไว้ชาร์จแบตนั่นเอง นี่คันนี้มีไฟเลชชาร์จมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ วางได้แบบชิลๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งแบบนี้ แล้วช่องเก็บของเขานะบอกเลยว่ามันกว้างมากจริงคุณผู้ชมนี่ ในนี้เนี่ยจะมี power outlet อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่า ยู เอส บี เพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้มีแล้วเนาะ ยู เอส บี จะมีแค่ข้างหน้านะคะ แล้วชั้นตรงนี้สามารถเลื่อนได้เป็น layer แบบนี้เลย นี่ถ้าเป็นชั้นนี้ก็จะลึกกว่านะ สามารถวางขวดน้ำได้เลยคุณผู้ชมลึกมากนี่ ลึกมากจริงๆนะคะ ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็คือเลื่อนมาเก็บของแบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นแบบก็คือสั้นหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางแขน ถือว่าตรงนี้ชอบฟังก์ชันตรงนี้มากๆเลย มันดูแบบดูแล้วมีอะไรอ่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะแล้วก็ตำแหน่งของผู้ขับขี่กันบ้างนะคะ ตรงนี้ตัวเบาะเนี่ยนั่งขับขี่ค่อนข้างสบายเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงมุกมีการ test ride ให้ดูแน่ๆนะคะ แล้วก็ปีกบงปีกเบาะของเขาเนี่ยค่อนข้างรับกับสรีระของผู้ขับขี่ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นได้เบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วย ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนัง multifunction แบบนี้นะคะ เป็นแบบ สาม ก้านเนาะ คันนี้เนี่ยมี Cruise Control ธรรมดาให้นะคะ ยังไม่ได้เป็นตัว Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ไม่มีแป้น Paddle Shift มาให้เนาะส่วนตัวมาตรวัดของเขาคุณผู้ชมค่ะ หน้าตามาตรวัดจะมีความคลับคล้ายคลับคลากับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี นะคะนี่หน้าตาประมาณนี้เลย แต่ว่าสีสันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง คุณผู้ชมค่ะ ถือว่าไมล์เนี่ยน้อยมากๆ ขับเฉลี่ยมาแค่ปีละหมื่นกว่าโล ไม่ถึง สองหมื่น โลนะคะ ถือว่าโอเคมากเลย ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆนะคะ คันนี้เนี่ยมี Memory Seat ให้คุณแล้ว สอง ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็ Airbag มีมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่โซนห้องโดยสารตอนหลังกันต่อเลยดีกว่าว่าด้านหลังของเขาเนี่ยจะนั่งสบายแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่โซนที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า ซี อาร์ วี คันนี้กันเลยคุณผู้ชม สัมผัสแรกที่ขึ้นมานั่งเลยนะคะ คือมันกว้างมากจริงๆ แล้วถ้ามีโอกาสได้ดูนะคะมุกน่าจะเคยรีวิวตัวเอ่อ ซี อาร์ วี ที่เป็นตัวล่าสุดไปแล้วอะ feeling การนั่งคล้ายกันเลยคุณผู้ชมทั้งทั้งที่ตัวปีใหม่เนี่ยเขาดูเหมือนจะใหญ่กว่ากว้างกว่า แต่พอมานั่งด้านหลังจริงๆอะเออรู้สึกมันแทบจะไม่ค่อยต่างกันเลย เพราะว่าหลังคาซันรูฟเขาเนี่ยยาวมาถึงโซนตอนหลังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ headroom legroom คืออย่างที่เห็นเลยว่าเหลือเฟือมากๆนะคะ ตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยมุกตั้งตามที่นั่งขับขี่จริง ๆ เลยนะคะ แล้วพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังก็คือแบบเหลือเฟือจริงๆคุณผู้ชมนะคะ ตอนหลังเนี่ยมีแอร์ตอนหลังมาให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัว ยู เอส บี อีก สองตำแหน่งแบบนี้นี่ เออถือว่าครบครบถ้วนเลยนะคะ ชาร์จพร้อมกันได้ถึง ห้า เครื่องเลยนะคะ โอเคมากเลย แล้วก็วัสดุตัว โซนเบาะหลังนะคะ ก็เป็นแบบเดียวเป็นเบาะหนังเกรดเดียวกับตอนหน้าเลยคุณผู้ชมนี่ layer ของเบาะก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะเปิดดูที่วางแขนนิดนึง เอ้ย เออ ที่วางแขนตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ มีการล็อกมุมแบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้นะคะ เวลาที่นั่งแล้ววางแขนจริงๆเนี่ย มันสบายกว่า สบายกว่าตัวที่แบบว่าเปิดออกมาแล้วพับตกลงไปนั่นเองนะคะเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้นะคะ แบ่งพับเป็น หกสิบ กับ สี่สิบ แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนี่ปรับความเอนได้อีกหนึ่ง step นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย แต่จริงๆองศาเดิมของเขาเนี่ยมุกว่ามันก็ ก็โอเคแล้วคุณผู้ชม เพราะมันจะมีความลาดเล็กๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ฐานเบาะก็ก็โอเคเลยนะคะ กว้างขวางดีมากๆนะคะ นั่ง ห้า คนเนี่ยบอกเลยว่าสบายจริงนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ ช่วงล่างกันต่อเลยดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาช่วงล่างของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ช่วงล่างนะคะของเจ้า CRV ตัว สองจุดสี่ ES คันนี้กันเลยคุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้อย่างที่รู้กันเลยนะคะ ว่าเป็นตัว ห้า ที่นั่งนะคะท่อไอเสียของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านขวาแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ายางอะไหล่เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยคือเขาจะอยู่ด้านในนะคันนี้มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็จะไม่ได้มีแบบว่ายางห้อยลงมาให้เกะกะเลยคุณผู้ชม นี่นะคะ ตัวโช้คของเขาแห้งๆสนิทแบบนี้เลยนี่นะคะ marking color ยังอยู่แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าช่วงล่างใช้ได้เลยคุณผู้ชมนี่สนงสนิมไม่มีเลยนะคะ โช้คหน้าหลังเนี่ยแห้งสนิทเลย ช่วงล่างด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ ตัวท่งตัวท่อเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แผ่นทรงแผ่นซับดูนี่ โอ้โห เดิมมากจริงๆคันนี้สภาพสวยๆนะคะ ตัวแชสซีของเขาเนี่ยก็ตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีการบิดเบี้ยวใดๆเลยคุณผู้ชมนี่ ค่อยๆส่องให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะอ่ะมาโซนหน้ากันบ้างนะคะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ ตัวโช้คนี่แห้งๆแบบนี้เลย ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะคะนี่ซูมให้ดูกันแบบนี้เลย ใครที่กำลังอยากได้รถอเนกประสงค์นะคะ รถครอบครัวเนี่ยผ่อนสบายๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวมุกพาไปดูการทดลองขับกันต่อเลยนะคะ ว่าคันนี้สมรรถนะการขับขี่ของเขาจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรามาทดลองขับนะคะ เจ้า CRV ตัว สองจุดสี่ ES คันนี้กันนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็น generation ที่ ห้า เนาะเพราะว่าตัวล่าสุดของปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็น gen ที่ หก แล้วนะคะ แล้วก็ gen นี้เป็น gen ห้า ที่มีการ minor change มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แต่รู้สึกว่า รุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้มี Honda Sensing ที่เต็มระบบมาให้นะคะคุณผู้ชมก็อาจจะตามสเปคของเขาเลยนะคะ เพราะว่าแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตัวที่ท็อปสุดของรุ่นแล้วนะ ถ้าใครที่กำลังอยากได้รถที่เป็นแบบรถครอบครัวที่มันทรงแบบว่า เอส ยู วี นะคะหรือว่าเป็น crossover ประมาณหนึ่งเนี่ยมุกว่า CRV ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะเนี่ยจากมุมมองที่มุกกำลังนั่งขับขี่อยู่เนี่ยมุกรู้สึกว่าทัศนวิสัยมันเนี่ยดีมากๆนะคะ คือความสูงเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบตัวที่ปีลึกกว่านี้ หรือว่าปีใหม่กว่านี้เนี่ยลองคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงมุกจัดหามารีวิวให้แน่นอนที่เต็นท์เราเนี่ยก็ก็มีทุกรุ่นย่อยให้คุณเลือกได้เลยนะคะ นี่ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตลองเหยียบนิดนึงอ่ะเปลี่ยนเลน อืม ว้าว เอ้ย จังหวะเร่งแซงโอเคเลยคุณผู้ชมค่ะ เมื่อกี้เพราะว่าพอดีมุกมีการเปลี่ยนจากเลนซ้ายเนี่ยมาเป็นเลนขวาสุดนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาทำได้โอเคเลยอ่ะเวลาที่เราขึ้นลงคอสะพาน ลองไม่เบรก อ๋อ ในตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยคันนี้มีความนุ่มนวลประมาณหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมมุกเชื่อว่าถ้าสมมติว่าผู้โดยสารตอนหลังนั่งกันเต็มคันรถเนี่ยคันนี้ก็น่าจะ แบบว่านั่งแล้วไม่น่าจะเวียนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความแบบนุ่มแต่ว่าไม่ได้ย้วยมากนะในความรู้สึกมุกนะคะในตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยคืออาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ย้วยมากขนาดนั้นคือมีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีเลยคันนี้ไม่ได้มี paddle shift มาให้นะคะแต่ว่าเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีทั้งเกียร์ S แล้วก็เกียร์ L เลยที่สำคัญคันนี้นะได้เป็นตัว all wheel drive ด้วยนะคะก็คือตัวขับสี่เลยนะคะตัวท็อปสุดของรุ่นเลยที่เป็นห้าที่นั่งเนาะใครที่กำลังแบบว่าอยากได้รถครอบครัวนี่มูรู้สึกว่าเออมันมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นอะคุณผู้ชมที่ตอบโจทย์เลยนะคะ นี่ย้วยเล็กน้อยแล้วก็พวงมาลัย มีระยะฟรีเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็ก็คมใช้ได้เลยคุณผู้ชมเวลาที่แบบว่าเลี้ยวออกมาหรือว่าเลี้ยวเปลี่ยนเลนเนี่ยคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วเวลาที่เมื่อกี้มุกลองเหยียบตอนที่เร่งแซงอะค่ะด้วยความเป็นสเปคของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ มันก็อาจจะไม่ได้แบบว่า แรงต้นเหมือนพวกแบบรถเครื่อง สองจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบหรือ สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี อะไรแบบเนี้ยคือคงคงไม่ได้แรงต้นเท่านั้นแน่นอนนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้หน่วงมากจนเกินไปแล้วเวลาที่ เอ่อเหยียบไปสักแป๊บนึงเนี่ยเออมันมีความแบบเหมือนพุ่งเป็นอีกหนึ่ง step เหมือนพอรอบมันถึงมันวึ่นขึ้นมาอีกนิดนึงถือว่าโอเคมากเลยถ้าขับทางไกลๆนะคะมุกว่าน่าจะสนุกใช้ได้เพราะว่าน้ำหนักพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะแล้วก็มีน้ำหนักให้แบบให้รู้สึกว่าเวลาที่เราขับขี่เนี่ยมันมันมีความแน่นอนมันมีความแบบมั่นใจนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมันนอกจากมั่นใจก็คือมั่นคงด้วยนะคะถือว่าคันนี้ทำน้ำหนักพวงมาลัยออกมาได้ดีมากๆเลยใครที่แบบว่าเป็นสาวก Honda อยู่แล้วนะแล้วก็แบบชอบพวก รถที่มันขนาดใหญ่ๆหรือกลางๆหน่อยเนี่ย CR-V เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะราคา save กว่าตอนออกห้างป้ายแดงนะเยอะเอาเรื่องเลยนะคะบอกตรงนี้ว่าประมาณ หกแสน กว่าบาทเลยคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวไปฟังราคากันต่อเลยดีกว่านะคะว่าคันนี้ราคาออกห้างป้ายแดงเท่าไหร่แล้วราคาตอนนี้มุกขายอยู่เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ไปฟังกันเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะจบไปแล้วนะคะกับรีวิวตัวเต็มของเจ้า Honda CR-V ตัว สองจุดสี่ ES ตัวขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอย่างที่เห็นเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆหมาดๆแล้วไมล์น้อยมากสภาพคือน่าใช้น่าเป็นเจ้าของสุดๆเลยคันนี้นะคะออกห้างป้ายแดงราคาสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลยคุณผู้ชมนะคะปัจจุบันนี้นะคะมุกตั้งขายเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะออกรถฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้ามีเครดิตนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วใครที่จองรถกับมุกวันนี้หรือเห็นมาจากคลิปนี้นะคะ รับสิทธิ์ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ นอกจากนี้มุกยังมีบริการขัดสีเคลือบแก้วให้คุณฟรีอีก สอง ครั้งนะคะ และก็มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู แล้วก็อะไหล่กว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแถมให้คุณฟรีๆเลยนะคะสำหรับลูกค้ากรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยมุกก็มีบริการจัดส่งฟรีด้วยรถสไลด์นะคะ สามร้อย กิโลเมตรแรก กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจคันนี้นะคะ หรืออยากดูคันไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์คุยกันนะคะ หรือว่าอยากสอบถามตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกมุกไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มุกแล้วก็ช่อง BIGCAR Channel ของเราหน่อย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามุกจะหยิบคันไหนมารีวิวให้พี่ๆดูนะคะ วันนี้มุกขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.